เราถือว่าเป็นผู้โชคดี โชคดี ที่ได้เริ่มต้นนะเนี่ย อย่างน้อยเรายิ่งได้ปฏิบัติธรรม แล้วทำคอร์สเก้าสิบวันให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา นี่วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดหนึ่งเดือนผ่านไปแล้วเนี่ย เราเริ่มจากหนึ่งกุมภา ต่อไปก็มีนาเมษาเนี่ย กลุ่มนี้ปฏิบัติที่วัด ทำความเพียร อีกกลุ่มหนึ่งธุดงค์ไป ทำความทุกข์แบบธุดงค์ เห็นไหม มีหลายแบบนะ อีกกลุ่มหนึ่งได้ทำงานไปด้วย ปฏิบัติไปด้วย ลองดูดิ หลายแบบ แต่สุดท้ายก็คือเพื่อการปล่อยวาง ความยึดติดนี่แหละ ปล่อยวางอุปทานขันธ์ ถอนตัณหา ถอนอาสวะ ความยินดี ความพอใจอะไรในอยู่ในใจเราเนี่ย เราต้องทำ อย่างน้อยๆเราก็ได้ทำตาม อริยะ ประเพณี ประเพณีของพระอริยะ คือท่านเจริญสติ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง นั่นป่าช้า นั่นลอมฟาง ตั้งกายตรงดำรงสติ ระลึกรู้ เอาความพอใจ ความไม่พอใจออกให้ได้ ถ้าทำสามเดือนเก้าสิบวันเนี่ย อย่างน้อยเป็นพระอนาคามีนะ ดับ ทิฏฐิมานะ ดับ กามราคะได้ เป็นผู้ไปไม่กลับ มาแล้วจะไม่กลับไปบ้านอีก ไม่ไปผูกพันกับบ้าน ไม่มีเรื่องกันกิเลสตัณหากามราคะอีกแล้วกับโลกนะ ถ้าไม่มีกิเลสตัณหาเป็นตัวสร้างบ้าน ต่อไปจะเอาอะไรสร้าง มันไม่มีอ่ะ กามเนี่ยเป็นตัวสร้างบ้านจนเขาเรียกว่าพระศิวลึงพระโยนีนั่นนะ เป็นเทพเจ้าแบบหนึ่ง ตัวสร้างบ้านสร้างเรือน แต่เราปฏิบัติธรรมจนกระทั่งมันจะหลุดออกได้ ให้มันสว่างในระดับนั้น แล้วจะเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีก เขาบอกว่าจะปรินิพพานในภพที่รู้แจ้งนั้น เวลารู้แจ้งมันก็ไปหน้าเรื่อยเลยไปสู่ความไม่มีทุกข์ดับเลยข้างหน้า มันเหมือนสะเก็ดไฟที่ตีตรงนี้กระเด็นปุ๊บไปเนี่ย มันจะเป็นแสงไฟอยู่ขณะที่ขึ้น แต่ตกลงมันจะดับเลย มันจะดับ ไม่ใช่มันจะลุกไหม้โพลงขึ้นอีกนะ ตกลงมันดับทันทีเลยนะ เราจะทำให้จิตเป็นแบบนั้นนะ ดังนั้นเพียรให้มาก เพียร ให้ถึงฝั่งถึงฝา เพียรให้ข้ามน้ำจากที่ไม่มีน้ำ จากที่มีน้ำมาสู่ที่ไม่มีน้ำ จงละกามเสียเป็นผู้ไม่มีความกังวล จงยินดีเฉพาะพระนิพพาน